إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ที่ศรัทธามันต่อ Allah Subhanahu wa Taala จงยำเกรงตักวาต่อ Allah Subhanahu wa Taala อย่างแท้จริงเถิด เพราะการยำเกรงการตักวาต่อ Allah Subhanahu wa Taala อย่างแท้จริงนั้น จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย จงสรรเสริญต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงชูโกรขอบคุณต่อพระองค์ ใน ความโปรดปรานต่างๆ และถือเป็นเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้กับพวกเรา นั่นคือ เนียมะตุลฮิดายะห์ ความโปรดปราน แห่งทางนำ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ไว้ชีวิตกับพวกเรานะครับได้มารวมละหมาด จุมอะห์อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ความดีงามทั้งปวง อยู่ในการเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และความเลวร้ายความหายนะ ความขาดทุน ทั้งมวลนั้น จะอยู่กับ คนที่ไม่เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย หากเราได้ ตระหนัก และได้ตรวจสอบตัวเองอยู่เสมอว่าณวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ เพียรพยายามขวนขวายเพียรพยายามในการเก็บเกี่ยว สิ่งความดีงาม หวังในผลบุญจากอัลลอฮ์ หวังว่าเรานั้น จะได้รับความปลอดภัยในโลกหน้าในโลกอาคิเราะห์ แต่เราไม่ได้ตรวจสอบว่า ทุกๆอามัลอิบาดะห์ของเรานั้น เราได้ ถวายให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่เรานั้น มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ หรือการที่เราได้ละทิ้งสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม เราออกห่าง เราก็จะต้องตรวจสอบว่า หัวใจของเรานั้นที่ได้ ออกห่างจากความชั่ว ละทิ้งความชั่วอันเนื่องจากเรานั้นได้เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ วันนี้เราจึงจะต้องพยายามในการเยียวยารักษา ให้มาก ให้หัวใจของเรามีการเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะด้วยการ อ่านอัลกุรอานด้วยการใคร่ครวญ ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์ยูนุส ยาอัยยูฮันนาสุกอดจาอัตกุมเมาอิซะตุมมิรร็อบบิกุม วะชิฟาอุลลิมาฟิศสุดูรวะฮุดาวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า โอ้มนุษย์ทั้งหลาย ได้มายังพวกเจ้าแล้ว โดยแน่นอนได้มายังพวกเจ้าแล้วซึ่งเมาอิซะห์ เมาอิซะห์ก็คืออัลกุรอาน มิรร็อบบิกุมจากพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า วะชิฟาอุลลิมาฟิศสุดูร เป็นยาบำบัด นะครับ หัวใจ นะเป็นการรักษาเป็นยาที่จะ รักษาหัวใจ วะฮุดาวะเราะห์มะตุลลิลมุมินีนและเป็นทางนำเป็นการชี้แนะจากพระผู้อภิบาลของเจ้าและเป็นความเมตตา แก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย ดังนั้น การที่เราจะได้มาซึ่งหัวใจที่จะเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนั้น ก็จะต้องด้วย วิธีนะครับที่ สอดคล้องกับหลักการของศาสนา ด้วยกับวิธีหรือด้วยการซักฟอก ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ส่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นแบบอย่างแก่พวกเรา เพราะในอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่สามารถที่จะ แยกออกจากกันได้ ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ เมื่อหนึ่งเมื่อใด สุนนะห์จากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มายังพวกเรา เราก็จะต้องเชื่อฟัง ตออะห์ จะต้องภักดีจะต้องปฏิบัติตาม เพราะ สุนนะห์ของท่านนบีก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ทรงเรียกร้องพวกเราทั้งหลายให้ได้ปฏิบัติ ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย เราจะเห็นได้ว่าในอัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงการเกรงกลัวต่อพระองค์อย่างมากมาย ได้บอกถึงความประเสริฐได้บอกถึงสิ่งที่จะ ได้รับ ตลอดจน อันตรายนะครับของคนที่ไม่ได้เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ณวันนี้สิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบให้มากเช่นเดียวกันนั่นก็คือความรู้ ความรู้ที่เราได้แสวงหาความรู้ที่เราได้ศึกษา มันทำให้เราเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺตะอาลา มากน้อยแค่ไหน สิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบนะครับ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใน สุเราะห์ฟาติรอายะห์ที่29อินนะมายัคชัลลอฮะมินอิบาดิฮิลอุลามะจริง ยัคชัลลอฮะมินอิบาดิฮิลอุลามะ บรรดาผู้ที่จะเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างแท้จริงก็คือเฉพาะบรรดาผู้ที่มีความรู้ เฉพาะบรรดาผู้ที่มีความรู้ ดังนั้นบรรดาผู้ที่มีความรู้อันอุลามะ ก็คือบรรดาผู้ที่เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ ดังนั้นความรู้จะต้องทำให้เราเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ อัลอิลมุอินนามัลอิลมุคัชยะตุลลอฮ์ การความรู้นั้นก็คือสิ่งที่จะทำให้เราเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแท้จริง ใครก็แล้วแต่ ศึกษาหาวิชาความรู้แสวงหาความรู้ แต่ความรู้ไม่ได้ทำให้เขาเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเลย ก็ถือเป็นการแสวงหาความรู้ที่ไม่ ไม่ถูกต้องไม่มีความจำเริญ เราจะเห็นได้ว่าชาวซะลัฟนะครับ มักที่จะ กล่าวและอธิบายว่า อะห์ลุลอะฮวาวัลบิดะ คนที่ตามอารมณ์นะคนที่ นะอุตริในหลักการของศาสนาเนี่ย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีตำรับตำราที่มากมาย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีความรู้ที่มากมาย แต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์เลย เพราะอะไรครับ เพราะท่าที หรือการแสดงออกมา ไม่ได้เป็นผู้ที่ มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ดังนั้นการเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺตะอาลา ไม่ใช่เพียงแค่ เรา ร้องไห้ออกมา หรือเสแสร้งในการที่เราร้องออกมา หรือ เราละหมาดมากเพียงเพื่อให้คนเห็น เราอ่านอัลกุรอานมากเพียงเพื่อให้คนได้ฟังได้ชมเชย ไม่ใช่ แต่การเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันเป็นการงานของหัวใจ คนที่ต่ออาเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างแท้จริงคนที่ต่ออาเชื่อฟังต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริง เขาจะเป็นผู้ที่มีความ เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างแท้จริง เราจะเห็นได้ คนที่อุตริในศาสนานะครับ เช่นกลุ่มซูฟี พวกเขาก็ได้แสดง ได้อิบาดะห์ตามอำเภอใจ เช่นการร้องรำทำเพลง และเรียกว่าเป็นการซิกรุลลอฮ์ ร้องรำทำเพลงและเรียกว่าซิกรุลลอฮ์ ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่เป็นบิดอะห์ ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่มัน ขัดแย้งกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะวิธีในการซิกรุลลอฮ์นั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาสอนบรรดาซอฮาบะห์ และคนในยุคซะลัฟก็ไม่รู้ถึงวิธีการแบบ การร้องรำทำเพลงและก็เอาพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาอ่าน แล้วนี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นจะต้องสอดคล้องกับอัลกุรอานสอดคล้องกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว นะครับในซูเราะตุลมุลก อินนัลลซีนยักชาวนะร็อบบะฮุมบิลฆอยบิละฮุมมัฆฟิเราะตุวะอัจรุนกะบีร แท้จริงบรรดาผู้ที่ ยำเกรงบรรดาผู้ที่เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้น พวกเขาจะเกรงกลัวต่อพระองค์ในขณะที่พวกเขาอยู่อย่างโดดเดี่ยว หมายถึงบิลฆอยบอยู่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่ต่อ หน้าผู้คน ละฮุมมัฆฟิเราะตุวะอัจรุนกะบีร สำหรับเขานั้นจะได้รับการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ ท่านเชคอิบนุบาซเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ หยิบยกอายะนี้มาแล้วก็ได้อธิบายว่า บรรดาผู้ที่มีความยำเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺตะอาลาโดยที่ลับในที่ลับ ก็คือเขาจะ ปฏิบัติสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงใช้ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นก็ตาม ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นก็ตาม และถูกรายงานมามากมายเลยจากชาวซะลัฟ บางครั้งพวกเขาละหมาดกิยามุลไลลนะ ละหมาดตะฮัจญุด ตลอดชีวิตของเขาภรรยาและลูกนั้นไม่เคยรู้เลยว่า เขาได้ตื่นขึ้นมา ละหมาด นะครับในยามค่ำคืน บ่งบอกถึงความอิคลาส บ่งบอกถึงความเกรงกลัวความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเชคอิบนุบาสจึงได้อธิบายว่า ไม่ว่าจะอยู่ในที่ลับที่เปิดเผยเมื่อมีคำสั่งจากอัลลอฮ์มาเขาก็จะปฏิบัติ และเช่นเดียวกัน การที่เขาจะละทิ้งสิ่งที่เป็นความชั่ว ไม่ว่าจะอยู่ในที่ลับหรือที่เปิดเผย หากเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้าม เขาจะให้ความสำคัญจะให้ความยิ่งใหญ่ครับ จะให้ความสำคัญกับคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่ว่าคำสั่งชายหรือคำสั่งห้าม แต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะวันนี้ หัวใจที่มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น หาได้ยากครับพี่น้อง หาได้ยาก เพราะสิ่งที่เราเห็นณวันนี้ไม่ว่าจะด้วยกับคำพูดต่างๆที่ถูกพูดออกมา ไม่ได้ระงับซึ่ง ลิ้นของเขา การที่จะ ตรวจสอบว่าลิ้นของเขาคำพูดของเขานั้นได้อาธรรมต่อผู้อื่นหรือไม่ ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นหรือไม่ หรืออากัปกิริยาอวัยวะการกระทำของเขาได้สร้างความเดือดร้อน ได้สร้างฟิตนะห์ในสังคมหรือไม่ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า ความเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลานั้น มันหายไป เมื่อความเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลาหายสิ่งที่ มันอยู่ตรงกันข้าม นั่นก็คืออัลฮาวา นั่นก็คืออัลฮาวาก็คืออารมณ์ใฝ่ต่ำ อารมณ์ที่จะชักจูงไปทำสิ่งที่ผิดหลักการศาสนา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กล่าว ในซูเราะตุนนาซิอาตอายะที่40อายะที่41ว่าอัมมามันคาฟะมะกามะร็อบบิฮิวะนะฮันนัฟซะอานิลฮาวาฟะอินนัลญันนะตะฮิยัลมะวา อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าเลยส่วนผู้ที่ คาฟะมะกามะร็อบบิฮิ เกรงกลัวกลัวต่อการยืนต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะห์ หมายถึงกลัวที่เกิดมาจากหัวใจที่เกรงกลัวจริงๆไม่ได้กลัวต่อหน้าผู้คน แต่กลัวต่ออัลลอฮฺตะอาลากลัวซึ่งการที่เขานั้นจะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ กลัวต่อการยืนต่อหน้าอัลลอฮฺตะอาลา ซึ่งไม่มีใครที่สามารถช่วยเหลือได้ ไม่มีใครที่สามารถช่วยเหลือได้ในวันกิยามะห์ กลัวว่า นะครับตัวเองนั้น จะถูกขับไล่จากบ่อน้ำนบี เพราะไม่มีใครที่จะถูกขับไล่จากบ่อน้ำนบีนอกจากคนที่ อะฮดะซู คนที่ทำบิดอะห์ ไม่มีใครที่จะถูกขับไล่จากบ่อน้ำนบี นอกจากคนที่ทำบิดอะห์ ท่านอิบนุลกอยยิมอัลญาวซียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่าใครที่ไม่ได้ดื่มน้ำซุนนะห์ในขณะที่อยู่ในโลกดุนยานี้ ไม่ได้ดื่มบ่อน้ำแห่งซุนนะห์ก็คือไม่ได้ รู้จักซุนนะห์นบี หรือรู้แล้วไม่ได้ปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบี หรือรู้ซุนนะห์นบีแล้วปฏิบัติแล้วไม่ได้ปกป้องซุนนะห์ของท่านนบี เขาก็จะไม่ได้ดื่มบ่อน้ำ ของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในสวรรค์เช่นเดียวกัน ดังนั้นใครที่เขาเกรงกลัวต่อการยืนต่อหน้าพระพักตร์ของอัลเลาะห์ตะอาลาถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ด้วยการเกรงกลัวที่แท้จริง วะนะฮันนัฟซะอานิลฮาวาอัลเลาะห์ตะอาลาเอามาคู่กันในอายะเดียว และเขานั้นได้หักห้าม อารมณ์ใฝ่ต่ำของเขา หักห้าม อารมณ์ใฝ่ต่ำแสดงว่าสิ่งที่หักห้ามอารมณ์ใฝ่ต่ำได้ก็คือ อยู่ในตอนอายะห์นั่นแหละว่าอัมมามันคาฟะมะกามะร็อบบิฮิ คนที่เกรงกลัวต่ออัลเลาะห์เท่านั้นที่สามารถหักห้ามอารมณ์ใฝ่ต่ำได้ นึกจะนินทาใครยำเกรงอัลลอฮ์เกรงกลัวอัลลอฮ์จะไม่กล้านินทา เพราะว่ารู้ว่าเวลาเรานินทาเราใส่ร้ายนั่นเราไปอาธรรมคนอื่นนั่นเรากำลัง โอนความดีตัวเองให้กับคนอื่น และในวันกิยามะห์เมื่อเราโอนความดีมาแล้ว เกลี้ยงแล้วในบัญชีของเรา ก็ยังไม่จบ แต่เราจะต้องรับสิ่งความผิดบาปของคนที่เราอาธรรมถูกโอนมายังเราด้วย นั่นคือความหายนะที่แท้จริงในวันกิยามะห์ นั่นคือความหายนะที่แท้จริงในวันกิยามะห์ เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ จะต้องสำนึกว่าเรานี่จะต้องเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ครับ ไม่กล้าที่จะเอาไม่กล้าที่จะหยิบไม่กล้าที่จะทำสิ่งใดหากสิ่งนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาทรงห้าม เพราะณวันนี้เราปล่อยปละละเลยทุกสิ่งทุกอย่าง พูดตามอำเภอใจทำตามอำเภอใจ เสมือนกับเรานั้นไม่ละอายต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเลย เสมือนกับเราไม่ได้ละอายต่ออัลลอฮ์เลยก็เพราะว่าเราไม่ได้เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแท้จริง แล้วอัลลอฮ์จะเตรียมอะไรให้กับเรา หากเราไม่เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ เพราะสถานที่ที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะเตรียมให้สำหรับผู้ที่เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์นั้น ฟะอินนัลญันนะตะฮิยันมะวา สวรรค์ซึ่งจะเป็นสถานที่พำนักสำหรับพวกเขา นี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องตรวจสอบให้มากครับพี่น้อง ยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ มันมีปัจจัยมีสาเหตุมากมาย ที่เข้ามานะครับรุมราวให้เราได้ออกห่างจากแนวทางที่ถูกต้อง วันนี้เราจะต้องรู้ว่าอะไรคือโรคอะไรคือสิ่งที่จะรักษาเราและผู้ที่จะรักษาเราต้องรู้ครับ เราต้องรู้ครับ อะไรคือโรค คืออันอะฮวา คือการตามอารมณ์ อะไรคือการเยียวยารักษา คืออัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่จะมารักษา โดยผ่านความเข้าใจของอัสซะลฟุศศอลิฮ์ นี่คือยารักษาในทุกยุคทุกสมัยครับ คืออัลวะฮยู ที่มาจากอัลลอฮ์ผ่านท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าว ซูเราะตุนนัจม์ ในช่วงแรกเลยในตั้งแต่อายะวันนัจมีอิซาฮาวามาฎัลละซาฮิบุกุมวะมากวาวะมายันติกุอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา อายะที่1ถึงอายะที่4ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะฮ์รอฮิมะฮุลลอฮ์ในหนังสือมัจมุอัลฟะตาวาท่านได้หยิบยก4อายะนี้และท่านก็ได้อธิบายว่า อัลลอฮฺตะอาลาสาบานด้วยกับดวงดาวเมื่อมันคลอย และอัลลอฮฺตะอาลาได้ประกาศว่าสหายของพวกเจ้าคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาฎัลละ เขาไม่ได้หลงทางไม่ได้หลงผิดว่ามาก็ว่าไม่ได้เชใช้ ไม่ได้อยู่ในสภาพที่หลงผิด อัลลอฮฺประกาศในอัลกุรอาน ว่ามายัลติกุอานิลฮาวาและเขาไม่ได้พูดตามอารมณ์ อินวะอิลลาวะฮยุยูฮนอกจากมาจากวะฮยูที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ ประทานลงมา ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะฮ์รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านจึงกล่าวว่า สิ่งที่จะ ทำให้เราปลอดภัยจากสภาพที่หลงผิดเสมือนกับเป็นการเยียวยานั้นก็คืออันวะฮยูจากอัลลอฮ์ครับพี่น้อง ก็คืออัลกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือการเยียวยารักษาที่ได้ผลทุกยุคทุกสมัย ได้ผลทุกยุคทุกสมัยและสามารถรักษาได้จนถึงวันกิยามะห์ แต่วันนี้เราไม่เอา เราเอาคนส่วนใหญ่ เราตามกระแสสังคม และเราใช้สติปัญญา เหนืออัลกุรอานเหนือสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเมื่อเกิดวิกฤตมุซีบะห์ เราก็โอดครวญ เราต้องโทษตัวเราเองว่าอัลลอฮ์ให้ยาบำบัดยารักษามาแล้วอัลกุรอานและสุนนะห์เอามาเยียวยาสิครับ ทุกโรคครับ เมื่อเราเข้าใจโรคอะไรคือโรคเราเข้าใจรู้อะไรคือยารักษาและสิ่งที่สำคัญใครคือผู้ที่รักษา ก็คืออันอุลามะอัลร็อบบานียูน บรรดาอุลามะที่อยู่ในทางนำ ไม่ใช่อุลามะที่อยู่ในทางหลงนะครับ อุลามะที่อยู่ในทางหลงเรียกร้องพวกเราไปสู่นรกแต่อุลามะที่อยู่ในทางนำยึดมั่นในอัลกุรอานยึดมั่นในซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรียกร้องเราไปสู่การเยียวยาที่ถูกต้อง โดยปราศจากการตามอารมณ์ ตามอัลกุรอานตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามแนวทางของชาวซะลัฟ นี่คือยารักษา อัลลอฮ์ได้ส่งมาตั้งแต่นบีรอซูลคนแรก เป็นอะไรครับเป็นอัติบบาอุลกุลูบ เป็นแพทย์หมอที่จะมารักษาโรคที่อยู่ในหัวใจ นั่นคืออัลรุซุลวัลอัมบิยา อันอุลามะอัลร็อบบานียูน พวกเขาคืออัติบบาอุลกุลูบ ดังนั้นเรื่องของ การเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เรื่องของตักวาเรื่องของนะครับฮุดาทางนำ มันเป็นริสกีที่มาจากอัลลอฮ์ตะอาลา ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้กล่าวว่า มลาอิกะห์ ถูก ให้ทำหน้าที่เกี่ยวกับชั้นฟ้าเกี่ยวกับอากาศเกี่ยวกับฝนตก เช่นเดียวกันก็มีมลาอิกะห์ที่จะประทานให้ ได้รับการมอบหมายจากอัลลอฮ์ซึ่งเป็นริซกุลกุลูบปัจจัยยังชีพทางด้านหัวใจนั่นก็คืออัลฮุดาอัลอิลมุนนาฟิอะอัตตักวาอัลคัชยะ อยู่ที่ว่าใครจะแสวงหาอยู่ที่ว่าใครจะปรารถนาต้องการนะครับก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทั้งหลายนั้นได้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงอะกูกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูกานะกัฟฟารา الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ويتولى الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.